นอนพอประมาณทานพอประมาณ เนี่ยทำท่าฝนจะตกอีกแล้ว ทำไปศึกษาไปปฏิบัติไป สิ่งที่ไม่เคยมันเป็น สิ่งที่มีอยู่จริงๆแต่เราไม่เคยรู้เคยเห็นมัน มันจะค่อยๆเกิดขึ้น สิ่งนี้มีอยู่กับตัวแท้ๆเนี่ย ไม่เคยรู้จักมันเลย ว่าจิตใจเป็นยังไง ไม่รู้จักมัน ไม่รู้จักสิ่งนี้เป็นปฏิเลยไม่เคยปฏิบัติอะไรต่อสิ่งนี้ ต่อใจตัวเองเนี่ย ดูเถอะนะ พูดถึงตัวเองนี่แหละ ไม่รู้จักมัน ไม่เคยปฏิบัติต่อมันเลย มันพาโลภก็โลภมันพาโกรธก็โกรธมันพาอะไรก็เป็นไปตามนั้นทุกอย่าง ทุกนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนพระเจ้าอุทานเลยไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนเลย มันเป็นทุกข์อยู่ตลอดอย่างนั้นนะแต่ไม่เคยรู้เคยเห็นตามความเป็นจริงของเขา รู้แต่ว่านี่เป็นทุกข์ของเราอะ เราจะสู้มัน เราจะพยายามดับมัน พยายามหาความสุขเข้ามาแทนที่มัน สัตว์โลกทั้งหมดเป็นแบบเดียวกัน นั่นเลือกชาติเลือกศาสนาที่ไหน ไม่เกี่ยวเลยกิเลสไม่เกี่ยวเลย ชาติไหนก็ชาติไหนเถอะ ศาสนาไหนก็ศาสนาไหนเถอะนะถ้ายังไม่รู้จักตัวเรานี่ เสร็จหมด ทุกข์อยู่กับตัวแต่ไม่เคยรู้จักมันตามที่มันเป็นจริงๆรู้จักไปตามอำนาจกิเลสมัน มันบอกว่าเป็นเราก็เชื่อแล้วนี่ทุกข์นี้เป็นเราสุขนี้เป็นเราทุกข์นี้เป็นเรา ร่างกายนี้เป็นเรา ความหิวเป็นเราความอิ่มเป็นเราเป็นเราหมดทุกอย่าง ไอ้สิ่งที่ดับไปแล้วนั่นก็เป็นเราอีกแล้ว อดีตเมื่อสิบปีก่อนดับไปแล้วเรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลย เป็นเราอีกแล้ว ไม่เคยคิดไม่เคยพิสูจน์ไม่เคยเห็นตามเป็นจริงเลยอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นตามเป็นจริง เรื่องดับไปเรียบร้อยหมดทุกอย่าง เป็นเรา ดูเถอะนะไม่เคยเฉลียวใจด้วย เมื่อไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ตามเป็นจริงภาพสมุทัยมีกำลัง เหตุแห่งทุกข์มีกำลังมากขึ้น เหตุแห่งทุกข์ไม่มีวันดับ ก็ไม่รู้จักมันก็ต้องไขว่คว้าหามัน ไม่รู้จักอะไรต้องสงสัยในสิ่งนั้นต้องลวนเลในสิ่งนั้นต้องอยากต้องไม่อยากกับสิ่งนั้น เป็นธรรมดา เป็นอื่นจากนี้ไม่ได้เนี่ยคำว่าธรรมดาเนี่ย คือไม่เป็นอื่น ยังไม่รู้จักทุกข์ สมุทัยย่อมเจริญเป็นธรรมดาเป็นอื่นไม่ได้เลย เหตุแห่งทุกข์ย่อมเจริญย่อมหมุนต่อไปเรื่อย ธรรมดาเป็นอย่างนี้ ใครจะต้องการใครจะไม่ต้องการไม่มีความหมาย ใครจะชอบจะไม่ชอบไม่มีความหมายทั้งนั้นเพราะเขาเป็นจริงของเขา อยู่ในหัวใจเราเนี่ยแหละ เราสร้างเหตุแห่งทุกข์โดยที่เราไม่รู้เลยนี่ไงที่ว่าไม่รู้ตามเป็นจริง สร้างเหตุแห่งทุกข์อยู่อย่างนั้นไม่รู้เลยว่านี่คือเหตุแห่งทุกข์ แล้วส่วนใหญ่จะเข้าใจเป็นตรงกันข้ามเลยซ้ำไป เข้าใจว่าเป็นเหตุแห่งสุขเลยเราจะหาความสุขใส่ตัว หาของดีๆใส่ตัวอืม ไม่รู้เลยว่านี่เหตุแห่งทุกข์เริ่มต้นแล้วเริ่มต้นอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้ว เหตุแห่งทุกข์อีกกองเตรียมไว้แล้ว โอ้มันร้ายจริงๆไม่รู้จริงๆ ตัวจุดไฟเฉยๆนี่แหละ ดันเอาเชื้อมาล่อไว้หมดทุกทิศทุกทาง ไม่รู้ตัวเลยนะเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วนะเดี๋ยวบ้านเบิร์นจะไหม้แล้วนะเนี่ยไม่รู้เลย กิเลสมันเก่งขนาดนั้นหลอกหัวจิตหัวใจสัตว์โลกเรา ความยินดียินร้าย ความพอใจไม่พอใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้นั่นรู้ไหมอะไร เหตุแห่งทุกข์เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะ ทำไมถึงยินดีในสิ่งนั้นทำไมยินร้ายในสิ่งนั้นมันเป็นตัวเป็นตนมันเกี่ยวข้องกับเรา ยินดีกับมันสิ่งนั้นเพราะมันจะให้ความสุขเราให้ความสบายเราอ่าอ่าเป็นเราไปหมด ยินดีในสิ่งอนิจจัง ยินดีในสิ่งที่มันต้องแปรปรวนไปต้องแตกต้องดับไป เมื่อมันแตกแตกดับไปแล้วทำไงหาใหม่ต้องต้องหามาใหม่ เออเอาแล้วนะ เมื่อแตกดับไปไอ้สิ่งที่เราพอใจมันดับไปพับความไม่ยินดีตามมา ยินดีในสิ่งนี้หยกหยก แต่ไม่ไม่ยินดีเมื่อมันจากไปมันดับไป หามาใหม่ ยินดีอีกแล้วได้มาแล้วยินดีอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ต้องยินร้ายอีกแล้วทำไมทำไมมันไม่มีอย่างอื่นกว่านี้ไม่มีไม่มีเลยตราบใดที่ยังไม่รู้จักมัน หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย การกระทำ โดนบังคับด้วยความยินดียินร้ายบังคับด้วยความพอใจไม่พอใจบังคับด้วยอำนาจความ โกรธความตนีความอะไรต่ออะไรสารพัดเนี่ยบังคับให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้เลยไงไม่รู้เลย ได้ไม่ได้อะไรมาเนี่ย ไม่รู้เลยว่าได้กองทุกข์มากองหนึ่ง ไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆ หามาแทบตายได้กองที่จะต้องจากกันไป ได้กองที่ต้องแตกต้องดับไป ความรู้นี่มันไม่ประจำตัว ไม่เคยรู้ได้ซ้ำไปอย่างว่าแล้ว แต่นักภาวนาพอได้ยินได้ฟังแล้ว รู้บ้างไม่รู้บ้างความรู้ยังไม่อยู่ตัวของมันไม่ฝังลึกลงในหัวใจ มีอะไรมาก็ตามของสิ่งนั้นมีแล้วเดี๋ยวต้องดับ อืมว่า ความรู้ประจำตัวอย่างนี้มันมันถึงได้ไม่ไม่ดีใจอะไรเท่าไหร่ จนกระทั่งไม่มีเลย ไอ้สิ่งที่ไม่ชอบใจเดี๋ยวมันจะมานะเพราะมันมีความเกิดเป็นธรรมดา เกิดจริงๆก็ไม่ยินร้ายกับมันเท่าไหร่ เพราะมันเกิดมันต้องเกิด พอรู้ตัวพับมันไม่ยินร้ายเหมือนเหมือนแต่ก่อน จนกระทั่งไม่ยินร้ายเลยสิ่งที่ไม่เคยชอบไม่เคยอะไรเลยเนี่ย เคยเกลียดเคยชัง ก็รู้อยู่แล้วมันมีธรรมดาอย่างนี้แหละทำไง ปรับสิ่งอื่นปรับไม่ได้เลยนอกจากปรับที่ใจตัว ปรับด้วยความรู้ ศึกษาไปเรื่อยเดี๋ยวก็เห็นสิ่งที่มันตำหูตำตาอยู่นะแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มัน รู้เข้าไปแล้วมันถึงโอ้โหอะไรกันมันเป็นไปได้ขนาดนี้ เป็นไปได้ยังไงเราทั้งเราคนทั้งคนว่าฉลาด ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่เคยรู้จักเรื่องของตัว ไอ้สิ่งที่เคยผ่านมาพับล้วนแล้วแต่ที่ว่านั่นแหละ สร้างเหตุแห่งทุกข์ขึ้นมาเผาตัวทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เจอเมื่อไหร่ยังไม่มีวันพ้นทุกข์ก็ต้องเจอแบบเดียวกันนี่แหละเจอแบบเดิม เป็นเหมือนเดิมได้เท่านี้ ถึงต้องทำต้องประพฤติปฏิบัติจริงๆจังๆ เอาเอาไปนะไปไป